Mazda BT ห้าสิบ นะครับ ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับ ตัวนี้ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ หัวบอลนะครับ เป็นหัว ห้าสิบ มิลลากเรือได้เจ็ตสกีได้บิ๊กไบค์ได้นะครับ ตัวบอลเมาส์ถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานนะครับ จะไม่ยื่นออกนอกตัวรถเหลือแค่บริเวณตรงนี้นะครับ มีตาบเกลียวด้านล่างนะครับ กันบอลเมาส์คอนมีสปริงกันคายนะครับ กันหัวบอลหมุน มีชุดปลั๊กไฟเจ็ดพินติดตามสัญญาณไฟรถเลี้ยวซ้ายลูกอับไฟเบรกไฟหรี่ไฟผ่าปากติดหมดนะครับ ชุดลากเรือลากเจ็ตสกีนะครับของ Mazda BT ห้าสิบ นะครับ โอเค ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับ